จ่าตะกัมาเงยสบายดีเนาะทุกคนมาหนีิกับบังพบกโซเชียลแชแนลอีกเสร็จคือกับบมียังไรมาหนีิกับมามีแนวกินอีกแล ham, ้วท่านผู้ชมกระปูคือกระปุกนี่กันนี่แล้วท่านลูกเติมหมดไปฮาเนาะหน้าของศาสนาเม้นหนึ่งหึงท่านผู้ชมเออเออเนี่ยสิพาแต่คนไปเบิ่งว่าเขาจับได้ลายไปได้เนาะเนาาะะเเลยนนี่ท่านผู้ชมกระปูได้ลายเติมเนาะนี่แหละ หยักินมุงดิบเลยเะพาะนี่กระปูทะเลธรรมบุญชดในไม้เลยเนี่ยเลยนาะมีมีกระปูทะเลมีอ่ะมีปลาทะเลเนาะมี่อ่ะโอ้มีอะไรบล็อกจับมาโชว์อยู่ตัวใหญ่ๆมาอ่างท่านผู้ชดนะแล้วมันนี่มือได้บุยโอ้บักใหญ่แล้วเนาะผู้แม่ไข่ท่านผู้ชมแม่ไข่่ากระปูกระปูแล้วแล้ว โซ่ด้ว<า>ยไข่ปูชุดชุดน,น,นี่เบิร์สีไฮท่านดรลากินไหนเบอ<ค>รนะ์ก็ปูถูกใจไซร์เลียเนาะมุนโมเมนต์ไซร์นั่นแหลนะนี่โอ้โเดี๋ยวเขาชิมชาไปเบิร์ตอนกินเลยเนาะตอนเห็ดกินหมดลว อาการสวัสดีครับอีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ก็เฮาเฮ็ดปอแล้วอาหารก็บ่มีย่หลายพี่น้องมีแต่ก1กระปูมาเด้อมาเด้อมากินกัเฮาเนาะมาๆๆนี่อ้เต็มๆับซ่องเด้อสากอ่ะจะบ่ต้องห่วงดอกีเจ้ากเจ้ายวหัวุยยาหัวุยยา พี่น้องตัวใหญ่ๆเลนะไปพี่น้องตัวาไนี้ปไตด้อนนี้พวกเฮาก็ได้กินกะปูปพแล้วเนาะก็บ่มีหยังหลายทาผมคลิปนี้ก็มีแต่ภาคกันหลายก็แชรเนาะ คลิปนี้ก็บ่มียังลาเอกนคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายเอามาิว่าอดีตปานั้นน่ะ